ด้านใน นี่ นี่ ไก่นี่ คนมัน ล้นหมดเห็นบ่บ่มีคนเลย มันแต่คนบนปีกมันมี บาสิจักอันนี้แหละ ตัวเฮาตัดในมือนั่นเนาะ เฮาจักแล้วก็เฮามาเล่า นี่ที่เฮาเล่าแล้วเนาะเห็นบ่ ตัวนี้มันงามดี แบบนี้นี่เฮาสามารถสานได้เลยเนาะ อย่างน้อยเดียวนี่ตัวเฮายังบ่ทันจักบ่ เห็นบ่ อันนี้ก็ จักได้ประมาณสองมือแล้ว เฮาจักแต่ตอนแรงตอนแรงเนาะ กับพ่อจักนำกัน นี่เฮาสิจักต่ออีก เลี้ยงไก่ไปนำ อีกอย่างก็มือตีนก็เจ็บนี่ ถึกล้มซ้ำ ช่วงไปหาปลา แต่ว่าตอนนี้แค่แน่ มันบ่ค่อยเจ็บปานใดเลย นี่เฮาสิจักต่ออีก เฮาจักแล้วจึงเล่าอีก มันมีหลายขั้นตอนและขั้นตอนตัวนี้เป็นขั้นตอนที่ เฮาเฮ็ดละเอียด ให้มันงาม นี่หลังจากเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาจึงมา เล่าคืนแบบนี้อีก นี่เรียบร้อย แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยแมน เราจะต่อจาก อี พี หนึ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้แมน อี พี สองเนาะ สำหรับใครที่ยังบ่ทันเบิ่ง อี พี หนึ่งก็น่าจะบ่ค่อยเข้าใจปานใดนะเรื่อง เฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังบ่ทันเข้าไปเบิ่ง อี พี หนึ่งก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ เบิ่ง อี พี หนึ่งแล้วจึงมาเบิ่งอีก อี พี สองที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่นี่ โอเคตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนี่ เห็นบ่ เอาเราก็สำเร็จแล้วมีแต่สานนั่นแหละบัดนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อและสิสาน ต่ออีก นี่มัดไว้ก่อน เพราะว่าเฮ็ดกระเจาะกระพานี่ใช้เวลาด้น คือเวียกแนวอื่น นี่ ได้แล้วสำนีหนึ่งกะพาแล้วสำนี บาเทาสาน นี่เห็นบ่ ความสูงก็สำนี้แหละกะพาที่เฮาสานบาเทาสำเร็จ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้ามือใหม่ พอกำลังเริ่มสาน เขาสานแบบนี้ก็ยากคือกันได้ถ้าเฮาบ่เป็น คือข้อยนี่สานบ่เป็น บ่เคยสาน มีแต่ผู้ใหญ่แหละเขาเคยสานกระเจาะกะพา ตอนนี้ใกล้สิสำเร็จแล้วนะพอสาน นี่สำเร็จแล้วนะสาน นี่นี่สานเฉพาะเบื้องก้นเนาะ นี่เห็นบ่ลายของมัน นี่เราจะจิกเข้าให้มัน แน่นดี นี่ เรียบร้อย เห็นบ่ เขาเฮ็ดลาย มันจะไปตามเหลี่ยมของมันลาย เอา ต้นหวายแล้วมาเฮ็ดเสือกนะ ที่เราจะสานกะพาเนาะ เพราะว่าหลังจากเรา สานด้วยไม้พุ่งแล้วจึงเอาต้นหวายมาสาน เนาะนี่ พอกำลังผ่าครึ่งเนาะ นี่เราจะจีก จีกออกจีกออกแบบนี้แหละ ได้ประมาณ สี่เส้นเลยเนาะ หรือว่าห้าเส้นหกเส้น ก็มีนะบางคนเขา ผ่าได้ หลังจากเราผ่าแล้วจึงมา เหลาคือเก่าหั่นแหละ เหลาให้มันละเอียดมันงาม จึงมาสานได้ นี่เห็นบ่ ต้นหวายที่พอผ่าเมื่อกี้ ก็ได้รวมทั้งหมดหกเส้นเลยอันนี้สามเส้น อันนี้อีกสามอันนี้ตัวเราเล่าแล้วนะ เห็นบ่พอกำลังเล่า ตัวนี้คอยเล่าเส้นหนึ่งเลยเมื่อกี้ อันนี้สิเล่าต่อเส้นที่สองอีก นี่เรียบร้อยบัดนี้ นี่ คอยเราสามเส้นพอคอยเราสามเส้น รวมทั้งหมดหกเส้นเลยเราได้ นี่ เอาโคมเข้ากันมานี่ รวมหกเส้นเลย นี่ ต้นไม้นี่ก็ไปเอาแต่ภูพุ่นแหละไกลเติบเนาะ นี่จะก่อไว้เลยแบบนี้ นี่ ตัวนี้เราเราเรียบร้อยนี่เราจะสานได้เลย หลังจากเราสาน ก้นมันเรียบร้อยเราจะเอา ต้นหวายที่เราเล่ามือวานนี้ มาสานต่ออีกสานต่อประมาณสองหรือสามหอบ หลังจากนั้นเราจึงมัดเข้ากันเนาะ นี่เราจะไปซอกไม้พุ่ง มาขัดใส่เนาะ แต่ส้นเบื้องนี้ หอดส้นเบื้องนี้แล้วก็ส้นเบื้องนั้นหอดส้นเบื้องนี้ เนาะเราขัดใส่บ่ให้ มัน อ่อนเนาะให้มันแข็งเวลาเรายัดของหนักมันจะ บ่ลุง่ายเนาะ นี่แหละไม้ที่เราจะ เอาไปขัดใส่ เราจะ เหลาสองอัน นี้เราจะเอาไม้ตัวเราเหลา มา ขัดใส่ ให้มันแข็ง นี่เห็นบ่เรียบร้อย ขัดใส่ หลังจากนั้นเราจะปีนเบื้องลุ่มขึ้นเทิงอีก นี่ แบบนี้ แล้วจึงมาเอาปลายโฮมเข้ากัน จึงสามารถสานได้ นี่เรียบร้อย เอาเสือกมามัดบนปลายมัน เอามัดแล้วจึงซานแล้วบัดนี้ซานขึ้นซานขึ้นเลย ตอนนี้ก็เริ่มซานแล้วบัดนี้ พอซานก็ขึ้นน้อยหนึ่งแล้วเนาะ เอาด้วยต้นวายซาน บอนที่พอซานแล้ว ซานแบบนี้นี่ สามเส้นเอา คัดไว้เบื้องลุ่มสามเส้นเอาขึ้นเบื้องเทิงเนาะ เห็นบ่ นี่ แบบเดียวหมดเขาเฮ็ดแต่ละหอบแต่ละหอบเขาซาน บนนี้แหละที่ยากที่สุดเขาซาน นี่บัดมันขึ้นเทิงสูงแล้วนี่บ่ยากแล้วบัดนี้ นี่แหละไม้พุ่งไม้พุ่งตัวอ่อนๆนี่เราตัด เราสิสาน นี่ก่อนเราสิผ่าครึ่งนี่จะขูดอัน เปลือกมันออกนี่ มันจึงงาม นี่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะ ขูดอัน
ไม่ได้เลยแค่เจอ
เปลือกมันออกนี่เห็นบ่ เอาขูดหลังจากนั้นอาจึงผ่าครึ่งนะ
Dia demang le ke cho.
นี่
Demang kalau cak
ไว้
lao chứ
ไม่บอกเลยอะไรกูโก้ มันใบ
Ba ba kemana? ไม่เข้าในอินสัตว์แน่สิ ไม่ดูจะในใจมา
นี่ เอาผ่าเรียบร้อยนี่ หลังจากนี้เราจึงมาจักอีก จักแล้วจึงมาเล่าคืนอีกมันมีหลายขั้นตอนคือกันนั่นแหละ
ใจมันไม่งอย
นี่ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะ เอาเราเรียบร้อยนี่ นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ ที่เราจะมาสาน นี่ มันแต่ขึ้นเทิงเฮือนแล้วก็มาสานเลยเนาะให้พี่น้องได้เบิ่ง ตัวนี้ก็ เก็บแล้วก็เอาไปทิ่มเนาะ สานสบายนี่ต่อเลย กับไม้พุ่ง เพราะว่าอยู่เทิงมันง่ายแน่ถ้าเราบ่ใส่อัน ต้นวายสานแต่ลุ่มมันจะ ยากเนาะ นี่เห็นบ่ บอนที่เขาต่อไว้ พอสานขึ้นได้ คืบหนึ่งแล้วได้นี่ อันนี้เขาจะบ่มัดแล้วอันนี้ตอนนี้เขาจะบ่มัดแล้ว สานนี่ก็ยาวขึ้นแล้วได้นี่ ใกล้สีแล้วนะ อีกประมาณคืบหนึ่งน่าจะแล้วนะ นี่ตอนนี้ก็สานสำเร็จแล้วเนาะเห็นบ่ นี่ นี่ บนปลายนี่เขาจะสานลายมันต่างอีก นี่ เราสานสุดแล้วเขาจะหักไว้ แบบนี้แหละ
Sao?
วิธีมัดตัวนี้ก็ค่อนข้างยากคือกันถ้าหาบ่เป็นก็มัด บ่ได้คือกันได้นี่ นี่บ่อนจะเอา ต้นหวายมามัดใส่นี่
Nó nghe nghe cái tạch.
นี่
Cái cái khăn nghe.
เราจะเอา สองอันนี่มาหนีบใส่แล้วก็เอา ต้นหวายที่เราจักเรียบร้อยมามัดให้มันแน่น นี่แหละกำลังเริ่มต้น
โอ้เอว
เราเริ่มมัด
Ela yu itu ba tingai aku mina.
เวลาเรามัดเราจะเอาไม้สองอัน สองอันมัดใส่นี่ เพื่อหยังเพื่อให้มันแข็งเนาะ แล้วก็มีเบื้องในอีกจะเอาอันนึงอีกนี่ เห็นบ่ไม้
Lập à, lập lập
นี่ นี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอามัดส้นมัน นี่เห็นบ่ นี่ นี่ ขามัน กำลังเริ่มมัด ขามัน นี่ถือว่าสำเร็จขาหนึ่งแล้วนี่ ยังอีกสามขา ใกล้สิสำเร็จแล้วสำหรับกะพา ที่เราเฮ็ดหลายมือหลายวันแล้ว โอเคทุกคนสำหรับกะพาที่พอสานก็สำเร็จแล้วเนาะนี่เห็นบ่ นี่ นี่มันแต่ตัวนี้เนาะคอยบ่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะที่พอเฮ็ดเนาะ เนาะ ข้อยก็สานบ่เป็นดอกกะพาแบบนี้เนาะเพราะว่า เป็นกะพาที่เขาเอาแบบแต่สมัยก่อนเนาะคนปัจจุบันนี่บ่ค่อยฮู้ปานใด แต่ว่าถ้าเราเรียน ก็น่าจะฮู้ ไวดอก เนาะ เอ มีทั้งหมดก็สี่ขาเนาะเห็นบ่นี่ แต่ก่อนมันยาวแต่ว่าเรามาตัดให้มันเสมอเราแปลงนี่ เพื่อเวลาเราตั้งให้มันเสมอเนาะ นี่ สำหรับด้านในนี่เบิ่งด้านใน นี่ แล้วก็ ยังอีกเสือกเนาะ สิว่าสำเร็จก็ยังบ่สำเร็จยังอีกเสือกเนาะเสือกที่เราจะ มาใส่ในเวลาเราเจะเนาะเจะเครื่องเจะของต่างๆนี่ คือสมมุติ กระพาตัวเก่านี่แหละนี่เห็นบ่ นี่ นี่เสือกแบบนี้แหละ เราต้องสานเนาะเสือกแบบนี้นี่ เอาอันนั้นต้นวายที่เรา จักแล้วก็มาเล่าเนาะเราสานแบบนี้จึงมาใส่ได้เนาะ เพื่อเวลาเราเจะอะไรนี่ แล้วก็สำหรับต้นวายที่เราเล่าเรียบร้อยก็ยังมีนะอยู่นี่ นี่ นี่เห็นบ่ แต่เรายังบ่ทันสร้างแบบนี้ เพราะว่าหยังเพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลาโดนเติบแหละเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาจบอยู่นี่แหละเนาะ เราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอีกการสานนั่นเสือกแบบนี้เนาะ นี่ ถือว่าสำเร็จ ยังแต่เสือกอย่างเดียว แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องจบอยู่นี่แหละต้องขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดมีคลิปใหม่ๆของข้อยก็จะได้ชมอีกเนาะ อีกอย่างก็เป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเนาะขอบใจ บ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป